รายจะว่าหมองูตายเพราะงูจริง เนี่ยหมองูตายเพราะงู ผู้ชายก็ตายเพราะผู้หญิง ผู้หญิงก็ตายเพราะผู้ชาย พระพุทธเจ้าจึงยกย่องสรรเสริญผู้ที่ออกจากหญิงและชาย นั่นผู้นั้นผู้ออกจากหญิงจากชายแล้วเข้าสู่พรหมโลกอรูปพรหมและเข้าสู่มหาปรินิพพาน นี่ แม้นเข้าสู่ยังไม่สามารถเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ แค่ ออกจากสตรีเพศออกจากบุรุษเพศได้พระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องสรรเสริญว่าเลิศว่าประเสริฐที่สุด ไม่ต้องมารับกรรมเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปตกนรกปกไม่อีก การเปิดนรก ถ้าบอกว่าศีลข้อไหน ทั้งห้าข้อเนี่ยจะบอกว่าผิดข้อนี้ไปลงข้อนั้นผิดข้อนั้นไปลงข้อนี้ก็แล้วแต่ว่าผู้ที่กระทำกรรมนั้นบ่อยครั้งไหม ลึกลงไปเรื่อยๆ แม้แต่ทำปาณาติบาตบ่อยครั้งก็ยังลงมหาเวจี ทำปฏินาหรือลักทรัพย์บ่อยครั้งก็ต้องลงมหาเวจี ทำกาเมผิดผัวผิดลูกผิดเมียกันบ่อยครั้งก็ยังลงมหาเวจีอยู่ ถ้าจะพูดถึงเนี่ย นั่นพูดปดมดเท็จบ่อยครั้ง เป็นอาจินเลยละชอบพูดชอบโกหกหลอกลวงคนนั้นคนนี้บ่อยครั้ง มันหนักชาติกันมันก็ต้องจมลงมหาเวจีเท่าเก่า สุราเหมือนกันเลยก็บอกว่าสุราที่ ไปตกนรก จะบอกว่าไอ้ขุมนี้ขุมนี้ขุมที่มันไม่ลึก แต่เมื่อดูตามธรรมแล้วนี่ถ้าไปยึดไปถือไปพึงพอใจในสิ่งที่กระทำ มันก็ต้องจมในมหาเวจีนรกที่นรกที่หลุมที่ลึกที่สุด หลวงปู่ไปเที่ยวเฉพาะ บริวารของนรกนั้นน่ะ ที่ปีพ.ศ. 2551 นั่น ที่เจ้ายานยนต์มหามงคลข้ามมิติพาทะลุมิติออกไปเที่ยวนั้น จึงไปเห็นหญิงและชายน่าเกลียด ตาถลนก็มี ห้อยออกมาตรงเตงก็มี อวัยวะต่างๆเหมือนกับหนังห้อยอยู่แค่นั้นแหละ เขาไม่มีความรู้สึก รสรู้สึกเดียวก็คือมีความรู้สึกหิวหิวกระหาย ผมยาวลาก ส้นเท้า ดูแลน่าเกลียด เห็นแต่ กระดูกที่หุ้มด้วยหนัง ตรงเอวนี่เอามือกำไว้ก็ยังเท่ากับกำมือนี่แหละ ดูแล้วก็น่าเกลียด จะเห็นอวัยวะหญิงชาย เหมือนกับไม่มี ก็เพราะว่ามีแต่หนังห้อยตรงเตง ก็ถามวิบากกรรมก็มันก็อยู่ในศีลทั้งห้าข้อเลย พระที่ทุศีลอุบาสกอุบาสิกาที่ทุศีลคำว่าทุศีลก็รวมกันไปทั้งศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจ ไม่ว่าข้อหนึ่งข้อใดเลย มันก็ต้องรวมกันไปหมดอยู่แล้วนี่ไม่ใช่ว่าเจ้าข้อหนึ่งยังเหลือข้อหนึ่งนี่ ก็เพราะไม่เจตนาไม่ดีเพราะเจตนามันไม่ดีแล้วมันก็รวมกันไปหมด เราระลึกเห็นวิบากกรรมของสัตว์โลกนี่นะ ในสมัยที่อยู่ป่านี่ เราจึงเกิดความเมตตาเมื่อเราออกสงเคราะห์โลก พอเรารู้เราเห็นสิ่งนี้ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้าพ่อเรา พอเราเปิดโลกธาตุเปิดหูเปิดตาเปิดธาตุให้เราไง ไม่ใช่ว่าฤทธิเดชนี้ เกิดขึ้นด้วยตัวเองเป็นผู้กระทำ เราไม่มี ฤทธิ์ไม่มีเดชใดๆฤทธิ์เดชเกิดจากพ่อเราเป็นผู้เปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดโลกธาตุใจเรานี่นะ ให้เรารู้ให้เราเห็น เพราะเรามีความเชื่อความเลื่อมใส เราเป็นการปฏิบัติบูชาพ่อเราไง เลือดทุกหยดชีวิตทั้งชีวิตบูชาพ่อแทนมาลา นั่นทุกขณะจิตเลยยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชาหรือก้าวแรกออกปฏิบัติธรรมตั้งแต่เป็นฆราวาส จนถึงปัจจุบันและจนถึงวันสิ้นลม ไม่มีที่บอกว่า จะ ต้องตีตัวเอง หรือไม่มีที่จะบอกว่าทำลายพ่อคือธรรมคือวินัย เล็กน้อยเก็บกรรมไปหมด งั้นฝนตกฟ้าร้อง ถึงขนาดใดก็ตามแม้เราพอบิณฑบาตได้เราไม่มีคำว่าหยุด การล่มไป เพราะรู้ว่าวันที่เราไปบิณฑบาตฝนตกหนัก วันนั้นถ้ามีใครใส่บาตร ผู้นั้นถือว่าถึงขั้นที่ได้บุญมากได้พระลานิสงส์มาก เราถึงความเมตตาที่เรา มีสูงต่อสัตว์โลกนั้นมันถึงขนาดนั้นเรานี่นะระดับสูงสุดเลย เราเลยทุลักทุเลไปบิณฑบาต ฝนตกน้ำไหลจน การล่มไม่ได้ทั้งลมทั้งไหลแล้วก็พาลูกบึกบืนไป เดินบิณฑบาตปกติ นี่ขนาดนั้น อันนี้ถ้าจะพูดถึง ลูกที่ดีลูกที่เลิศลูกที่ประเสริฐ ลูกที่อยู่ในธรรมในวินัยพ่อย่อมที่จะดูแลรักษาปกป้อง เพราะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นพ่อนะหรือผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตนั่นแหละอันนี้ผู้ใดเห็นธรรมะ เชื่อในธรรมะผู้นั้นก็เห็นพ่อของตัวเองคือพระพุทธเจ้า รูปร่างหน้าตาที่เป็นพระกายาเป็นยังไง จะรู้จะเห็นสิ้นสงสัยว่าพ่อมีลักษณะเป็นยังไง เชื่อเลื่อมใสชนิดที่บอกฝังลึกถอนไม่ขึ้น ชีวิตทั้งชีวิตเลือดทุกหยดแลกได้เลย แลกกับพ่อถ้าใครมาทำลายพ่อคือทำลายหลักธรรมวินัย ไม่ใช่ว่าบวชมันเล่น บวชมหาเล่ห์เหลี่ยมลวงโลกเป็นโจรปล้นศาสนา หรือเป็นที่หลวงปู่พูดเสมอว่าเป็นผ้าเหลืองห่มหมา ไม่มีเราเนี่ยเสมอต้นเสมอไป พูดหรือเทศแต่ละบทแต่ละบาทก็ ธรรมก็วินัยก็เลยนึกถึงพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดตลอดขณะจิต อยู่อย่างนี้ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำไม่มีว่างเว้น